สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำคลิปสุดฮิตณตอนนี้นะครับก็คือคลิปวิดีโอทะลุจอพร้อมอีโมจินะครับผมอย่าเรียกว่าสอนเลยอ่าเรียกว่าแนะนำวิธีการทำแบบง่ายๆกันดีกว่านะครับผมโอเคสำหรับใครที่ยังไม่ทราบผมคิดว่าหลายคนน่าจะทราบแล้วนะครับแต่ใครยังไม่ทราบนะครับ ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็อย่างแรกนะครับให้โหลดแอป Capcut ก่อนนะครับผมเป็นแอปตัดต่อทั่วไปเลยนะครับแล้วก็มันจะมีแม่แบบด้วยวันนี้ผมจะพาไปแนะนำการใช้แม่แบบนะครับโอเคนะครับผมเข้ามาในแอป Capcut นะครับผมแล้วก็ไปที่แม่แบบนะครับหลังจากนั้นนะครับผมเราก็หา preset ที่เราต้องการนะครับแม่แบบที่เราต้องการนะครับพิมพ์คำว่าทะลุจอนะตัวเลือกอาจจะน้อยนะครับผมให้พิมพ์คำว่าจอพื้นหลังอีโมจินะครับก็จะมีตัวเลือกเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอเปิดแค่สองอันดับแรกนะครับที่ยอดฮิตนะครับผมอันดับที่สองนะครับผมเป็นของน้องการสุดานะครับผม อ่าน้องเขาก็น่ารักนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคประมาณนี้นะฮะของน้องการสุดานะครับอันดับหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นของพี่เฟิร์นนะครับผมอ่าประมาณนี้เลย จริงๆผมว่าจะทำตัดเองด้วยแหละนะครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับผม อ่าคลิปบางอย่างที่มันยอดฮิตเนี่ยผมก็จะตัดเองแต่แบบไม่ค่อยมีเวลานะครับผม ก็มาดูของพี่เฟิร์นนะครับผม ก็พี่เฟิร์นเนี่ยก็จะทำสอน อ่าทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok นะฮะก็สามารถเข้าไปดู ของพี่เขาได้นะครับผมก็ คลิปอะไรที่แบบว่ายอดฮิตแล้วก็คลิปตัดต่อเจ๋งๆต่างๆเนี่ยก็พี่เขาก็จะสอนหมดนะครับ โอเคผมจะใช้เป็นแม่แบบของพี่เฟิร์นนะฮะก็กดตรงแม่แบบตรงนี้แล้วเราก็เลือกแบบว่าภาพที่เราต้องการนะฮะเดี๋ยวผมขอเลือกสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคเมื่อเลือกวิดีโอแล้วก็รูปภาพเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่า จริงๆเรากดแค่ภาพเดียวมันก็จะขึ้นสามนะครับเพราะว่า มันเผื่อการเคลื่อนไหวด้วยนะครับผมก็ให้กดที่ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคเมื่อพอใจแล้วนะครับผมก็ให้กดส่งออกนะครับผมเมื่อเราต้องการบันทึกให้กดส่งออกนะครับแล้วก็ไปที่ส่งออกด้านล่างดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีตัวเลือกด้วย ก็จะทำการประมวลผลสักครู่นะครับโอเคมันก็จะมีตัวเลือกนะครับว่าให้เรา ไปบันทึกลงที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็แค่บันทึกลงเครื่องก็พอนะครับผมก็กดเสร็จสิ้นนะครับก็ไปดูนะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครนะฮะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับผมถ้าผมสะดวกเนี่ยผมทำแน่นอนนะครับผมส่วนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ